Our second referee, Miss Su Feng. Number twenty-one, Panacha. Number twenty-four, Kanyara. Number twenty-nine, Wimora. Live.
Điểm Thái Lan. Điểm Philippines. Điểm Thái Lan bảy. Điểm Thái Lan tám. Điểm Thái Lan mười.
Điểm Philippines. Điểm Thái Lan hai mươi mười bảy.
สำหรับเกมในวันนี้ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทีมฟิลิปปินส์นะครับ ก็เขาเล่นได้ดีนะครับ ก็คิดไม่ถึงว่าจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดสำรองของเขานะครับแต่ชุดชุดตัวจริงเขาเราเขาก็ยังยังไม่สามารถที่จะ ทำเซตได้แต่ชุดสำรองเนี่ยเล่นค่อนข้างก็ดีเลยนะแล้วก็อิสระนะก็ น่าชื่นชมก็ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยขึ้น เพิ่มอีกหนึ่งเซตเราก็พยายามที่จะจบ สกอร์จบเซตให้ได้ในในสามเซตนะครับ แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณนักกีฬา แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคนด้วยนะเราก็เข้าใจว่าเขาก็มีสภาพร่างกายที่อ่อนล้าจากการฝึกซ้อม เมื่อเช้านี้ก็ฝึกซ้อมหนักพอสมควรนะครับ เล่น weight training กัน แล้วก็ทำทำ team system กันนะครับ เตรียมตัวเพื่อที่จะเล่นกับเวียดนามนะครับ วันนี้เราได้ ใช้ผู้เล่นบางคนที่ไม่ได้สัมผัสเกมมานานอย่างบุ๋มบิ๋มเนี่ยนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับก็ยังมีความเมื่อยล้าอยู่ โดยนักกีฬาส่วนใหญ่ทุกคนยังมีความเมื่อยล้าอยู่ แต่ว่าภายใต้สถานการณ์ที่ร่างกายยังมีความเมื่อยล้าจากการเล่นเวทเนี่ยครับเขาก็สามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจทำได้ดีในเซตที่สี่นะเซตที่หนึ่งกับเซตที่สี่เป็น เซตหนึ่งเซตสองกับเซตสี่เป็นเซตที่ที่โอเค ยังเล่นได้ในตามตามแผนตามอะไรได้อยู่แต่เซตที่สามเนี่ย ข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นเยอะนะครับ เราก็ต้องพยายามทำให้ดีขึ้น คิดว่าพรุ่งนี้คงจะต้อง recovery กันให้ดีนะครับ แต่คิดว่าผู้เล่นนะตอนนี้ไม่มีใครบาดเจ็บก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ แล้วก็พรุ่งนี้คงจะเต็มที่กับกับเวียดนาม ผมก็คิดว่าทีมเวียดนามเขาก็จัดตัวผู้เล่นอย่างเต็มที่กับเรานะครับ เราคงต้อง recovery ฟื้นฟูทำกายภาพกันให้ดีนะครับ ก็ภายใต้เงื่อนไขของร่างกาย ถ้าร่างกายไม่ได้บาดเจ็บ การเมื่อยล้ามันก็น้อยลง ก็คิดว่าน่าจะเล่นได้สนุกในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ฟอร์มฟอร์มฟอร์มของตัวเองหนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบอยากอยากปรับจังหวะตัวเองให้เข้ากับทีมมากขึ้นมากกว่าค่ะแบบแบบแบบไม่ได้คาดหวังฟอร์มว่าจะต้องเหมือนแบบ top score จะต้องทำแต้มแบบเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ค่ะ แต่ว่าเน้นเน้นเน้นกับตัวเองให้เข้ากับระบบทีมมากกว่าค่ะ
กับปัญหาการบาดเจ็บที่ก่อนหน้านี้ทำให้เราต้องพักไป พอลงแล้วโอเคขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บค่ะจะจะจะมีปัญหาเรื่องเหมือนแบบว่าอ่ พวกพวกจังหวะในการตีบอลหรือว่าจังหวะในการบล็อกอะไรค่ะซึ่งซึ่งเราแบบอาจจะไม่ได้ลงสัมผัสเกมนานมันก็ต้องมีปรับจังหวะกันอยู่ค่ะ
ค่ะ กับนัดสุดท้ายวันพรุ่งนี้ แล้วก็ทุกคนตั้งตารอว่าเรามาเล่นในบ้านเขาด้วย บิ๋มมองไงคะ
วันสุดท้ายแข่งกับเวียดนามแล้วก็แข่งในเวียดนามด้วยก็เขาแข่งในบ้านเนาะเราเราก็ต้องเราเราเราต้องมาแล้วอะจังหวะนี้ <laughs> ก็คือแบบว่าเราต้องโดดให้สูงที่สุดเราต้องเราต้องบล็อกให้ได้เราต้องแบบ active กับทีมให้เยอะแล้วก็เหมือนแบบต้องมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแน่นอนน่าพรุ่งนี้น่าจะโดนโห่แน่นอนก็เรียกว่าอะไรเสียงเสียงเสียงดังแน่นอนอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ต้องโฟกัสกับเกมแล้วก็มีการสื่อสารในทีมมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ฝากถึงทิ้งท้ายถึงแฟนๆที่รอเรากลับมาลงสนามนัดวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ที่รอคอยก็เห็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ว่าแบบบุ๋มบิ๋มเป็นไงบ้างหายเจ็บยังแบบก็ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนเป็นห่วงก็ตอนนี้ร่างกายก็เริ่มเกือบเกือบเกือบร้อยแล้วกัน <laughs> ค่ะก็ก็ขอบขอบคุณมากค่ะที่เป็นห่วงแล้วก็อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ Hi.
Thank you. Kiss ko yan.